สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ่อ เราสองคน
ไม่
ไม่มีตัวตน กำลังเดิน มาบ้านคุณย่า หม่อมราชวงศ์เผือด ปาลกวงศ์ณอยุธยา
หม่อมราชวงศ์อยู่ในเนี้ยเหรอ
เอาขอโทษค่ะ หม่อมหลวงเผือด ปาลกวงศ์ณอยุธยา ท่านได้เสียชีวิตไปนานแล้ว
หม่อมหลวงอยู่ในเนี้ยเหรอ
ค่ะ ขณะนี้เราก็
ไม่ใช่วังเนี่ยนะ
วังท่าน
อ๋อ
คือเราก็มาเยี่ยมท่านนะ ทุกปีวันสงกรานต์
โอ้โหจะหักไหมเนี่ย
ลูกหลานก็อยู่ที่นี่ เป็นบ้านเก่าอาจจะดูเก่าแก่ แต่ว่าก็ดู อบอุ่นนะคะ ข้างหน้าคือ ท่านหญิงจีน่า กำลังเดินตรงไปที่บ้านแล้วค่ะ น่าอยู่มากเลยนะคะ อันนี้คือบ้านของลุงใหญ่
แม่นาค หน้าแม่นาค บ้านแม่นาค
ขึ้นข้างหน้าก็ได้ฮะ
ข้างหน้า
ข้างหน้า หน้าบ้าน ไปไหว้ศาลพระภูมิ จีน่า ลิ้นจี่เต็มไปหมดเลย
ที่นี่มีแต่ลิ้นจี่เหรอ
กล้วย เมื่อกี้ว่าจะยกกระถางลิ้นจี่มาปลูกแหละ
หอย ปลูกเหรอ
เห็น
ปลูกที่นี่ดีเหรอ
ดีแต่ว่า เขามีแล้ว สวัสดีค่ะ